สำหรับวันนี้นะครับก็เตรียมจะส่งอีก 5 ตัวนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆที่สั่งตัดขาไว้นะครับ แล้วก็บางท่านก็ ไม่ได้ตัดขานะครับ แต่ว่าให้สอยตะเข็บนะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็จะเป็น Super Black นะครับ ตัวนี้เป็นของพี่ อนุศักดิ์นะครับ พี่อนุศักดิ์ให้สอยตะเข็บเฉยๆนะครับ ไม่ได้ให้ตัดขานะครับ ก็จะมีสอยตะเข็บนะครับ ที่ว่าจ่ายเพิ่ม 150 บาทนะฮะ นี่คือสอยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้นะครับเป็น Big E Premium นะครับ สีบลูนะครับ ตัวนี้เป็นของพี่จุนะครับ พี่จุจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมตัวนี้ ให้ตัดต่อ ตัดขานะครับ แต่ว่าผมก็ให้พี่แกเป็นตัดต่อปลายขานะครับ เพราะว่า ปลายขาเดิมมันก็จะสวยอยู่แล้วนะครับสำหรับ อีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบปลายขาเดิมนะครับ มันก็จะได้ปลายขาเดิมแบบนี้นะ เห็นไหมครับว่ามันจะ เนียนๆไปเลยนะครับ ไม่รู้เลยว่ามีการตัดต่อนะครับ สำหรับคนที่ชอบปลายขาเดิมนะครับผม ก็ฟรีเหมือนกันนะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะเย็บลูกโซ่หรือว่าตัดต่อ ตัวต่อไป Super Black นะครับ L34 นะครับ ตัวนี้ของพี่ สุรศักดิ์นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวนี้มี ตัดขาเย็บลูกโซ่นะครับ แล้วก็สอยตะเข็บด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีสอยตะเข็บนะครับ มีสอยตะเข็บแล้วก็ตัดเย็บลูกโซ่นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างตัดเย็บลูกโซ่นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็น สี Midnight Blue นะครับ สี Midnight Blue หรือสีน้ำเงินเข้มนะครับ ตัวนี้ก็จะ แล้วก็เป็นผ้าทรายด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นของพี่ บินนะครับ พี่บินร้านตัดผมชายนะครับ ตัวนี้ จังหวัดภูเก็ตนะครับ อยู่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ ตัวนี้ตัดขาเย็บลูกโซ่นะครับ ให้ดูนะฮะให้ดูตัดเย็บลูกโซ่อันนี้ <coughs> อันนี้ผิดนะครับ อันนี้เป็นการตัดเย็บลูกโซ่นะครับผม ใครชอบแบบเย็บลูกโซ่ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับ L30 ตัวนี้ เก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่ได้ตัดขาหรือว่าสอยตะเข็บนะครับ ลูกค้าสั่งเก็บปลายทางตัวนี้ของพี่สำริดนะครับ ผมตัวนี้จังหวัดกทมนะครับ เก็บปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่ได้ตัดขาหรือไม่ได้สอยตะเข็บนะครับ ก็เลือกเก็บปลายทางก็ได้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยากให้สอยตะเข็บหรือว่าตัดขานะฮะ ก็ผมต้องขออนุญาตว่าเป็นการโอนก่อนนะครับผมเพราะว่า ก็คือบางท่านเคยเจอว่าตัดขานะครับ แล้วก็ส่งไปแล้วลูกค้าติดต่อลูกค้าไม่ได้นะครับ กางเกงตอนนั้นก็ ถูกตัดไปก็ต้องเอามาขายต้องรอคนที่ไซส์ตรงนะครับถึงจะขายได้นะครับ ก็ดังนั้นผมจึงขอเป็นแบบโอนก่อนนะครับ ถ้าต้องตัดขานะครับผม ก็สำหรับพี่ๆทุกท่านก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้ครับผม